สวัสดีครับ สวัสดีกัน เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมชาย เรื่อยเปื่อยเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้หลังจากเลิกงานมาเหมือนเดิม ก็ มาถึงเวลาได้ทำกับข้าวกันแล้วครับเนาะวันนี้ผมจะมานำเสนอเมนูอาหารทางเหนือครับ ก็คือ น้ำพริกอ่องนะครับ หลายๆคนคงเคยได้กินนะครับ คงเคยได้กินแล้ว แต่บ่ฮู้ว่าวิธีการทำมันมีขั้นตอนการทำยังไงพ้องมีส่วนผสมอะไรอย่างพ้องนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ กับส่วนผสมของน้ำพริกอ่องนะครับ มาดูวัตถุดิบกันเลยนะครับผม นี่นะครับ วัตถุดิบก็มีหลักๆก็ หมูบดนะครับ กระเทียมหอมแดงนะครับ พริกแห้ง กะปิครับ แล้วก็ มะเขือส้มครับ หรือว่ามะเขือเทศนะครับ นะโมตัสสะโอ้ยสุมาเถอะครับหลำเทศเลยครับผม เดี๋ยวผมจะโขลกน้ำพริกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมโขลกน้ำพริกเสร็จเดี๋ยวจะมาพัดให้ดูครับว่าทำยังไงนะครับ ครับ หลังจากที่ผม โขลกน้ำพริกเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาพัดน้ำพริกกันก่อนนะครับ ตั้งกระทะเรียบร้อยครับใส่น้ำมันเรียบร้อย ตั้งไฟกลางๆนะครับสำหรับ การคั่วน้ำพริกนะครับ น้ำพริกลงมาเลยนะครับ ไฟกลางๆไว้ก่อนนะครับถ้าไฟแห้ง เดี๋ยวน้ำพริกจะไหม้นะครับมันจะขมนะครับ ค่อยๆลวนน้ำพริกไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่หมูลงไปเลยนะครับ คั่วหมูให้สุกครับ ลวนหมูไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม คั่วจนมันหอมนะครับ กลิ่นมันจะออกมาครับ กลิ่นหอม ครับหลังจากล้วนหมูได้ตีแล้วนะครับก็เอา บะเขือบะเขือส้มลงมาเลยนะครับหรือบะเขือเทศที่ผมเทศตะกี้นะครับนะโมตัสสะนะครับ ใส่ลงมาเลยนะครับ ก็รอจนบะเขือส้มมันสุกนะครับ ถ้ามันแห้งก็เติมน้ำลงไปหน่อยนึงนะครับผม ใกล้สุกแล้วครับเดี๋ยวปรุงรสกันก่อนนะครับ ใส่น้ำปลาครับ รสดี ผงชูรสครับ ลืมบอกไปครับตอนที่ผมตำน้ำพริกตะกี้ผมก็เอาเกลือใส่ไปตัวนะครับ ผมก็เลยบดบดใส่น้ำปลาเยอะนะครับผมมันเค็มนะครับ นี่ครับเดือดปุดๆเลย แค่นี้เองครับเมนูง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับแต่อาจจะใช้เวลา นิดนึงนะครับ ขั้นตอนมันอาจจะ บางขั้นตอนก็อาจจะจ้าน้อยนะครับ นี่นะครับ เคี่ยวไปแหมสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสุกแล้วผมตักลงจานให้ดูนะครับ เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับจัดลงจาน พร้อมเสิร์ฟนะครับ ฮ้อนๆนะครับควันฉุยเลยเห็นเขาเห็นไหมครับ กินกับข้าวนึ่งฮ้อนๆนะครับ กับข้าวสวยฮ้อนๆอร่อยล้ำครับแต่วันนี้ไม่ได้ซื้อแคบหมูมาไว้เนาะ ก็กินแค่อีกก่อน นะครับ ครับเป็นจะได้บ้างครับ เห็นวิธีการทำน้ำพริกอ่องแล้วก็อยากจะทำกันก็ครับลองลองทำดูได้นะครับผมถ้าท่านใดที่จะทำก็ถ้าบ่เข้าใจตรงจุดไหนก็คอมเมนต์มาถามผมได้นะครับข้างล่างนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับชาย เรื่อยเปื่อยนะครับผมก็ กดไลค์กดติดตามกด ขอเป็นกำลังใจให้กันนะครับเพื่อจะได้ ทำคลิปข้างหน้าต่อไปข้างหน้าผมจะนำเสนอเรื่องการอย่างก็ติดตามกันต่อไปนะครับกับผมชายเรื่อยเปื่อยนะครับ สวัสดีครับ